3 2 1 สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พบบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง นี่ครับบ่าวสัญญาสวัสดีอยู่ไฮ่ครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนี่ครับพี่น้อง ต้มส้มปลาลาดครับพี่น้อง บอกแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาลาดครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาลาดครับ เฮ้ย ลาดหน้าบ้านเฮานะครับพี่น้อง มา ตกนี้ครับ ลาด แกงหน่อไม้ส้ม แซ่บนะครับ <laughs> เขาอยู่ไฮ่ครับมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อครับ มาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาลาดครับ นะครับ โอ้ย นั่งค่อยครับพี่น้องเอ้ย มาครับ มาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้อง เขาอยู่ไฮ่ครับนะ <laughs> คนเดียวคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง แซ่บครับ มองตั้งกล้องก็มีครับพี่น้องเอ้ย เอาละครับ แซ่บบ่สัญญาครับพี่น้องเอ้ย ลาดครับพี่น้อง ปลาลาดหรือปลากระทิง ปลาเนี่ยก็เอิ้นปลากระทิงบ้านเฮานะครับพี่น้อง แบตโทรศัพท์ก็ยีเบิดครับพี่น้องเอ้ย ตัดกับได้กับพันเด้อครับพี่น้อง คือแก บุงนั่งกินข้าวก็เอียงครับพี่น้อง ลาดครับ สดครับ มัน มันครับพี่น้องปลานะครับ เข้ากันยังไงครับก็เย็นครับ เนื้อปลาเลยครับพี่น้อง สดเลยครับ นั่งกินข้าวก็เอียงครับพี่น้องเลย มีมุกตั้งกล้องครับ แซ่บครับพี่น้องมาเลยครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเลย เนื้อปลานะครับสดเลยครับ ไปโทรศัพท์กับอีเบิร์ดครับพี่น้องเลย ส้มครับพี่น้อง บ่าวสัญญาก็ยัด เปลี่ยนท่านั่งแล้วครับพี่น้อง บงนั่งกินแล้วครับพี่น้อง มาเลยครับแซ่บสัญญาครับพี่น้องเลย เอียงเลยครับภาพกันเลยโอ้ย หางตั้งกล้องก็มีครับ ราดครับพี่น้อง มัน ราดครับสดครับ แบบฟ้าวครับพี่น้องเลย สับกะหรี่เบิดครับโอ้ยอยากครับ อยากคุยครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ แซ่บครับพี่น้อง นัวนัวน้ำส้มครับ <laughs> เขาก็หน่วยครับพี่น้องเลยโอ้เขาเย็นครับ อากาศมันร้อนนะครับพี่น้อง เขาก็หน่วย ปลาครับพี่น้องสดเลยครับ ใส่อยู่ครับ ชั่วครับ หวานหวานในป่าครับพี่น้อง ราดครับ อยากมีก้างเลยครับพี่น้อง แต่ก้างบ่หลายครับ ปลาลาดแถวบ้านบ่าวสัญญา เดี๋ยวนี้มันขายกันกิโลละ 200 บาทนะครับพี่น้อง หากินยากอยู่ครับ ส้มครับ สดเลยครับ ขาวจั๊วะ แซ่บครับพี่น้อง สดครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสัญญาก็มันได้แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญากับเมนูบ้านเฮานี่ครับ ฝากพี่ตอนน้องกับเมนูนะครับ แกงปลาลด บ่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาลาดหรือปลากระทิงบ้านเฮานะครับ ฝากพี่ตอนน้องมักไลค์ ถูกใจแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ผู้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ